ที่จังหวัดสมุทรสงครามพลิกสวนลิ้นจี่ 200 ปีเป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจสวนลิ้นจี่ 200 ปีตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามดร.ลวิธร ฐานัสกุลประธานตรวจติดตามการดำเนินงานของศูนย์วิจัยชุมชนการบริหารจัดการเครือข่ายวิจัยภูมิภาคภาคกลางประจำปี 2568 สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์วิจัยชุมชนตำบลแควอ้อมโดยมีนายชัยยันเจียมสิริประธานศูนย์วิจัยชุมชนตำบลแควอ้อมและสมาชิกศูนย์ให้การต้อนรับนายชัยยันและนางสาวราศี รุ่งมณีสมาชิกศูนย์วิจัยชุมชนตำบลแควอ้อมได้รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์ที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาองค์ความรู้นวัตกรรมและการสร้างรายได้ให้กับชุมชนหนึ่งในผลลัพธ์ที่โดดเด่นคือการร่วมกับชุมชนและหน่วยงานของรัฐในจังหวัดสมุทรสงครามจัดงานลิ้นจี่พันค่อมและของดีสมุทรสงครามปี 2568 ระหว่างวันที่ 26 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม 2568 ที่วัดบางเกาะเทพศักดิ์สร้างรายได้หมุนเวียนตลอดฤดูกาลกว่า 10 ล้านบาทมีประชาชนได้ผลประโยชน์และได้ประโยชน์ประมาณ 1,000 คนครอบคลุมเกษตรกรผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปขณะเดียวกันศูนย์วิจัยชุมชนตำบลแควอ้อมยังได้นำองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการยืดอายุลิ้นจี่หลังจากเก็บเกี่ยวมาใช้จริงทำให้ผลผลิตคงความสดและมีคุณภาพสามารถจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์และจัดส่งถึงผู้บริโภคภายใน 1-3 วันส่งผลให้รายได้ของเกษตรกรและชุมชนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยไม่น้อยกว่ารายละ10ด้านดร.ลวิธรกล่าวว่าศูนย์วิจัยชุมชนตำบลแควอ้อมถือเป็นตัวอย่างของการนำงานวิจัยและนวัตกรรมมาพัฒนาภาคเกษตรอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งวช.จะนำข้อมูลไปใช้วางแผนยกระดับศูนย์วิจัยชุมชนทั่วประเทศในปี 2569 เพื่อสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของชุมชนต่อไป
ค่ะวันนี้นะคะก็มาลงตรวจติดตามค่ะศูนย์วิจัยชุมชนนะคะซึ่งที่นี่ค่ะก็เป็นศูนย์วิจัยชุมชนเครือข่ายภาคกลางนะคะก็ดำเนินงานนะคะโดยวช.ค่ะศูนย์หรือสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะ ค่ะ
ครับมาแล้วมาดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องชื่นชมนะคะว่าที่นี่มีการดำเนินงานที่ดีมากค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะเป็นที่ยืนยันแล้วค่ะเพราะว่าดอกลิ้นจี่เริ่มออกดอกแล้วปีนี้นะคะเราก็จะได้ทานลิ้นจี่กันอย่างแน่นอนค่ะ